สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับและก็น้องหมวยนะครับในคลิปที่สองนะ
ค่ะ
นะครับวันนี้มาต่อคลิปที่สองนะครับ จะเป็นการ ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเมื่อกี้เราย้ายถังมาแล้วอ่านี่เป็นการถ่ายแต่เราต้องถ่ายออกก่อน
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมฮะนี่ลูกเบ้อเร่อเลย
โอ้โฮ ค่ะ
ใหญ่มากนะครับ ลูกนี้จะจุอยู่ประมาณเกือบเกือบ สิบห้าลิตรเพราะมันมีสองลูกมีลูกในด้วย
อ๋อ ค่ะ
อ่านะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาถังที่เมื่อกี้น้องหมวยช่วยเข็นมา
ค่ะ
มาเติมใส่ในลูกนี้นะครับ
อ๋อแต่เราต้องถ่ายอันเก่าออกก่อน
อ่าต้องถ่ายก่อนนะครับค่อนข้างเยอะมากร้อนด้วยนะเนี่ย
ค่ะ
ร้อนด้วยนะครับเฟืองท้ายเนี่ยมันก็คือหัวใจหลักของการขับเคลื่อน ถ้ารถบรรทุกเราไม่มีเฟืองท้าย
อืม ค่ะ
มันก็เหมือนรถไม่มีขาวิ่งไม่ได้นะครับ
อืม
ฉะนั้นน้ำมันตัวนี้ก็เหมือนตัวหล่อลื่นก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายตามระยะนะครับ
ค่ะ ก็เหมือนรถทั่วไป อะไรอย่างงี้ ที่แบบจะต้องเปลี่ยน
ใช่
ค่ะ
แต่ของรถกระบะมันอันเล็กไงอันนี้เดียว
ค่ะเดี๋ยวนี้คันใหญ่เลย
คนขับรถบรรทุกโดยมากมันจะมีอะไรใหญ่ๆเยอะ
ค่ะ
นะก็เลยให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมีถึงขั้นตอนการปิดนะครับอ่ะช่างอ้วนเชิญครับอ่ะอ่านี่เราจะปิดน็อตแล้วโอเค
ค่ะ อืม
ดูน็อตยังตัวเบ้อเร่อเลย
ค่ะ อืม
ตัวใหญ่มากเห็นไหมเนี่ยอ่า
ค่ะ
นะครับเนี่ยเนี่ย
หนักมาก
อ่า เห็นไหมของเราไม่ใช่แค่ขันอย่างเดียวนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องทำลายเซ็นด้วยติ๊กด้วยนะติ๊กด้วย คือทุกอย่างขั้นตอนเนี่ยช่างเขาจะเดินตามระบบของเขา
ค่ะ
นะฮะถ้าไม่ปิดน็อตตัวเนี้ย เติมไปมันก็ไหลออกหมดอ่านะครับเดี๋ยวเราจะเติมอยู่ครึ่งหนึ่งของลูกนี้
อืม ค่ะ
เดี๋ยวช่างเขาต้องเซ็นลายเซ็นก่อน อ่ามาแล้วอ่า เมื่อกี้เข็นถังมาหนักมากนะเดี๋ยวดูตอนเติม
อา
อ่ะเคยยิงปืนไหม อ่าวางเดี่ยวไกลเอา
นี่เหรอคะ
อ่า อ้าวพร้อมอ้าวยิงเลย
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ยกระเพื่อมเลย
โอ้
อ่ะ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากจะนำรถบรรทุกเนาะ
ค่ะ
มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายอย่างที่น้องหมวยได้ทำไปเมื่อกี้เป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับติดต่อมาที่ศูนย์บริการยีฮงได้เลยนะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับทำรถทุกประเภท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกยี่ห้อเลย
อืม
นะอ่าฮีโน่ ISUZU และเฮียฮงรับหมดเลย
ค่ะ
นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปเฮียฮงด้วยนะฝากติดตามน้องหมวยด้วยนะครับติดตามเฮียฮงด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ